สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกัน สวยๆเติบพี่น้องเลย สามโมงประมาณนี้แหละ ตะเวนพ่วมจิต ขึ้น เข้าไม้ หาเลาะยิงปลาให้ก่อนพี่น้องเลย มาหอดมองหอดไม้แล้วครับย่างเบิ่งอยู่มั้งหัน ไม้ต้น ทมนี่แหละพี่น้องเลย โอ้ไม้งามพี่เด่น ห้อยคนนั่งพี่น้องเลย มีหอดไม้ยาลาบ ไม้สวยอยู่พี่น้องเลย เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันสิมีตัวป่ะ ไปพี่น้องออกมาผู้เดียวมื้อนี้ พอกันทั้งต้นไม้ไปแล้วครับ ขออนุญาตขนของขึ้นไปแขนอุ้ยทั้งหมดละ ไปพอกันทั้งเทิงเลย มาพี่น้อง ผมไม้นี่ลอกมึง ไม้งามงามพี่น้องเลย แต่ว่าสิมีป่าหรือบ่มีป่าบ่รู้ละ เป็นจะมีอยู่ โอ้ต้นไม้นี่คักขนาดเลยพี่น้องไม้งามครับ ทั้งนี้ ป่าไม้ยาลาบหน่อยหนึ่ง เป็นจะมีป่าเขามาเด่นอยู่เด้ นี่ละมองสำคัญมองมันสิ มีคือว่ามีนี่ล่ะป่า ไม้สวยๆบ่มีป่าก็ซ้ำเก่าเด้ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับพี่น้อง น้ำก็ใสดีอยู่ เขียนต้นทมงานอ่อนพี่น้อง เดี๋ยวติดตามครับ มีตัววะ เดี๋ยวก็รู้ ปลาโดพี่น้องปลาโด อยู่ลึกๆ โอ้ขึ้นพี่โอ้ โอ้ยนึกว่าเขาบ้านในบ้านสอดนอดพี่ โอ้ยนัว นึกว่าอยู่พุ่นอยู่ไหมพี่น้อย โอ้ย เขาสนมนะปัด โอ้ยเนาะ เขาสนมหายจ่อยพี่น้อง โอ้ไปแต่พี่ไหม ว่าจะขึ้นอยู่นี่จะได้สอดพี่เนียมรัดแต่พี่ไหมโอ้ย เขาสนมจ่อยพี่น้องเลย เขาไต่บน โอ้ย เสียสิบพอนะต้องโดน โอ้ เห็นบ่นอพี่น้องไอ้บัดที่นี่ ป่าพันไม้สิเนาะป่าบริบริเวณแถวนี้ไหม ป่านุ่นจันทร์พี่น้องป่านุ่นจันทร์ เสร็จแล้ว อุ้ย อยู่ลึกๆพี่น้องเอ้ย ปาดคืออยู่ลึกแท้ ลึกจนว่าสิเหลียวบ่เห็นพี่น้อง โอ้ย ออกไปพุ่นพี่น้องเหลี่ยมๆโอ้ ว่าจังได มาเลิกปานนั้น ปื้อ สร้างว่า มานี่บ่เห็นพี่น้องแต่เขาอยู่ลึกๆเราไม่เห็นอยู่นี่ เขามานี่ โอ้ย มาลึกโพด ไปอดหลอดแล้ว ประกอบพี่น้องประกอบประกอบ โอ้ขึ้นมาเห็นคน ใกล้ๆนี่ครับสู้อยู่นี่ โอ้ยเห็นตัวลงไปบ้าง โอ้ขึ้นไหนบ่เนาะ ปลาเห็นคนพี่น้องเอ้ย เฮ้ย มันเห็นคนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอ้ย ตายตายตายฮะ ที่ว่ามันหลุดอ่ะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถึกเสียละ โอ้กระจิรุดละเมียนมันนอกบัด แม่พี่น้องเอ้ย ว้ายว้ายว้าย ถึงตรงไหนล่ะ เอาขึ้นได้ปะเอา อย่าหลุดนะ โอ้ โอ้ยของพี่น้อง ว่าจะเอาขึ้นมาเลยไหม เดี๋ยว ขึ้นตึงเลย นี่ เกือบสิรุดแล้วพี่น้องเฮ้ย อย่าดิ้นเลยลูกโอ้นั่นน่ะ โอ้ยบ่หลุดออกมาเลยอะ โอ้ ไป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  ลงเลยพี่โอ้ ลงเลยพี่น้องลงเลย เดี๋ยว เอาขึ้นมาแล้วก็จะเอาลงจะไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว โยนลงทางพี่ ทางโคกพี่ อืม อืมอืม เดี๋ยวว่า ไปพี่น้อง ลงเลย นั่งโดนเสียเหลือเกินทรกรรมทรมาน <laughs> พ่อปลาดูบ่ได้ยิงพ่อปลา นวลจันทร์หน่อยตึง ก็บ่น้อยไปเลยประมาณโลกว่าแต่ว่าอยู่ลึกๆบ่ได้ยิง เขาบ่ขึ้น บ่ขึ้นมาสูงนี่อยู่ลึกๆบัดพ่อปรากฏได้ยิงประคอพี่น้อง จนว่า ตะเวนสีใบ ไปพ่อกันข้างล่างครับ ขออนุญาตขนของลงก่อน จนว่าขึ้น อ่ะพี่น้อง ลงมาแล้วเรียบร้อยครับ เอา ลูกดอกโอ้ย ข้ามต้นมายัง ฮะ ยิงเต็มเดียวพอเลยพี่น้องเอ้ย มันนั่งบ่ไหวแล้ว แต่สามโมงเช้าพุ่นเนาะ ฮอด บ่ายสองก็ได้ยิงโอ้ย บ่ไหวเลยแนวนี้ ป่าจังได๋มัน อึดอุบัติพี่น้องเลย คุณครับลงมากัน ไป บูอยู่ข้าลงมา กิโลอยู่หรอวะนี่ โลสองไปแล้วนี่ปลาตัวนี้ คิดว่า ต้องประมาณปุ่นละพี่น้องเอ้ย โอ้ยล่าครับลงต้นไม้ <laughs> ฮาด นั่งแต่สามโมงเช้า ได้ยิ่งบ่ายสองมันคักพอดี โอ้หมองนี้มันแข็งอยู่ ยังยันมันขาด เออ ปวดยากเนี่ยจังหน่อย เฮ้ย ไปพี่น้อง อย่า อย่าดิ้นแห้ง แต้มเดียวแล้วครับเมื่อนี้ ประมาณโลสองครับปลาตัวนี้ ไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพอไหม ใส่เวลาเดินทางอีกโดนเติบจังสีฮอดบ้าน ไปพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้อง